บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ธกส.แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินประมาณ 3 ล้านกว่าครัวเรือนนะคะ ล่าสุดค่ะตอนนี้งบพร้อมแล้วก็เตรียมที่จะโอนเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรตามทะเบียนเกษตรกรที่มีการประชาคมส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกส.และประเมินเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการชี้แจงจากทางธนาคารธกส.จากกรณีที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาหลายคนไปกดเงินถอนเงินที่ตู้ ATM แล้วปรากฏว่าเงินไม่เข้าบัญชีนั่นเองค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะการจ่ายเงินในครั้งนี้ยังคงจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องส่งข้อมูลตัดข้อมูลตามแผนการจ่ายของทางธนาคารธกส.อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเอาละค่ะสิ้นสุดการจ่ายเงินรอบที่1ครั้งแรกสำหรับไร่ละ 1,000 บาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ4 กันยายน 2568 ค่ะล่าสุดธกส.ออกมาชี้แจงเปิดเผยความกังวลใจของพี่น้องเกษตรกรชาวนาสำหรับใครที่ไปกดเงินถอนเงินหรือว่ามีการส่งข้อมูลแล้วแต่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินธกส.จะมีการจ่ายเงินเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องไม่ต้องกังวลใจนะคะเพราะว่างบประมาณยังคงเหลือเกษตรกรอยู่ที่ประมาณ3ล้านกว่าครัวเรือนยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนั่นเองค่ะซึ่งทั้งนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาธกส.ก็ยังคงแจ้งข่าวว่าให้สำรวจในเรื่องของทะเบียนเกษตรกรสำรวจในเรื่องของการประชาคมสำรวจในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วแล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตรส่งรายชื่อให้กับทางธนาคารธกส.โอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาและเช็คทะเบียนเกษตรกรว่าส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกส.แล้วหรือยังค่ะล่าสุดนะคะในส่วนของเกษตรกรค่ะธกส.ออกมาแจ้งข่าวหลังจากที่มีกระแสข่าวเรื่องนี้ออกมานะคะว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังโอนเงินไปแล้วกว่า 769,461 รายส่วนใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินอาจจะมาจากสาเหตุบัญชีไม่ตรงกันทะเบียนเกษตรกรไม่ตรงกันให้ไปติดต่อที่เกษตรอำเภอนะคะจะมีการส่งข้อมูลในรอบเก็บตกอีกครั้งหนึ่งส่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีทั่วประเทศที่ขึ้นทะเบียนไว้และตอนนี้กำลังเริ่มที่จะทยอยประชาคมอยู่ที่ประมาณ 4.63 ล้านครัวเรือนล่าสุดช่วงวันที่ 2 วันที่ 3 แล้วก็วันที่ 4 กันยายนมีการจ่ายเงินโอนเงินไปแล้วสำหรับเกษตรกรที่ทะเบียนเสร็จสิ้นสำเร็จนะคะคุณผู้ชมอยู่ที่ประมาณ 1.7 ล้านครัวเรือนยังคงเหลือเกษตรกรอีกประมาณ 3 ล้านครัวเรือนค่ะที่ยังประชาคมไม่เสร็จที่ยังปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไม่เสร็จที่ยังต้องรอในการตัดข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกส.และส่วนมากจะอยู่ระหว่างการตรวจสอบแปลงการวาดแปลงอยู่ในส่วนของสถานะรอจัดชุดการติดประกาศและก็การประชาคมค่ะดังนั้นเมื่อในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรมีการทยอยส่งรายชื่อตามแผนตารางการส่งรายชื่อตัดข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรมาให้กับทางธนาคารธกส.
ธกส.ก็พร้อมที่จะโอนเงินแล้วก็จัดการในเรื่องของแผนการจ่ายเงินแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับทราบอย่างแน่นอนค่ะในส่วนของตารางและก็แผนการจ่ายเงินหรือว่าตัดข้อมูลส่งให้กับทางธนาคารธกส.อีกประมาณ3ล้านกว่าคนสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2568/69 ในเดือนกันยายนนี้ใครที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรมีการประชาคมและอยู่ในสถานะว่าส่งข้อมูลแล้วแล้วก็ไปติดต่อกับทางธนาคารธกส.แล้วหรือแม้กระทั่งเกษตรนะคะเกษตรอำเภอนี่แหละมีการส่งข้อมูลในช่วงวันที่ 12 กันยายน 2568 แล้วก็ตัดข้อมูลส่งให้กับทางธนาคารธกส.วันที่ 15 กันยายน 2568 ก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินตามแผนการจ่ายเงินของทางธนาคารธกส.โอนเงินอย่างต่อเนื่องไม่ต้องตกใจได้เงินทุกคนค่ะส่วนใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินอีกนะคะก็จะมีการตัดข้อมูลอีกครั้งหนึ่งของเดือนกันยายนในวันที่ 24 กันยายน 2568 แล้วก็ส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกส. 7 กันยายน 2568 ก็จะจ่ายเงินตามแผนการจ่ายค่ะเช่นเดียวกันกับเดือนตุลาคมนะคะมีการตัดข้อมูลตามการประชาคมส่งข้อมูลขึ้นนะคะจากกรมส่งเสริมการเกษตรให้กับทางธนาคารธกส.ตัดอีกครั้งหนึ่งในเดือนตุลาคมวันที่ 10 ตุลาคมแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกส.วันที่ 14 ตุลาคมครั้งที่ 2 นะคะ 24 ตุลาคมส่งข้อมูลให้กับธกส. 27 ตุลาคมรวมไปถึงเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมก็จะมีการตัดรอบการส่งข้อมูลแบบนี้แล้วก็ส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกส.เตรียมจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไม่ต้องกังวลนะคะอย่างไรก็ตามก็จะได้รับการโอนเงินแต่ตอนนี้นะคะเกษตรกรหรือว่าเกษตรอำเภอในหลายๆพื้นที่ก็เริ่มที่จะทยอยลงพื้นที่นะคะเพื่อตรวจสอบแล้วก็ประชาคมในพื้นที่เอกสารสิทธิ์ของพี่น้องเกษตรกรแล้วก็นำข้อมูลเข้าสู่ระบบผ่านการติดประชาคมแล้วก็จัดชุดสำเร็จเรียบร้อยพร้อมกับส่งข้อมูลนะคะสำหรับให้กับทางธนาคารธกส.ไร่ละ 1,000 บาทเพราะฉะนั้นเช็คทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อยผ่าน efarmer.doae.go.th หรือว่าแอปพลิเคชัน Farmbook นะคะในส่วนของการแจ้งปูการจัดชุดการตรวจสอบผ่านการประชาคมสำเร็จแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับธกส.รอการจ่ายเงินค่ะตอนนี้พื้นที่ไหนเริ่มที่จะประชาคมกันแล้วบ้างคะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้
ถ้าสังเกตดูยังคงค้างอยู่นะครับเพราะว่ายังมีอีกประมาณ 20,000 กว่าล้านบาทที่ยังเป็นวงเงินที่เตรียมไว้นะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยไปตรวจเช็คในเรื่องของความถูกต้องในเรื่องของ พี่น้องเกษตรกรหากท่านใดยังไม่ได้นะครับก็ฝากลองติดตามที่ทางอำเภอที่ทางเกษตรอำเภอนะครับในเรื่องของกลไกว่าชื่อของท่านได้ลงทะเบียนครบถ้วนถูกต้องหรือไม่นะครับเพื่อที่เมื่อทางกระทรวงเกษตรเนี่ยส่งรายชื่อรายละเอียดเนี่ยมาที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เนี่ยนะครับทางธกส.จะได้ดำเนินการต่อโดยเร็วครั้งนี้เนี่ยเป็นการโอนดำเนินการผ่านทางบัญชีเลยครับเพราะว่าต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตอนที่เราทำ ครั้งก่อนเป็นเรื่องของโอนเงินเรื่องของ ทดแทนการเผาอ้อยจำได้ไหมครับตอนนั้นใช้ทางรัฐครับเพราะมีผู้ได้รับสิทธิ์เพียงแค่แสนกว่ารายจำนวนน้อยนะครับแต่อันนี้เนี่ย รวมทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ4ล้านคนนะครับแล้ว4ล้านคนเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นกลุ่มที่อาจจะยังไม่มีความพร้อมบางครั้งในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะครับก็เลยตัดสินใจว่าในเรื่องของทางรัฐเนี่ยเราก็ชะลอก่อนนะครับแต่ว่าเราดำเนินการเพื่อให้ถึงมือกับเกษตรกรได้เร็วที่สุดแล้วก็ยืนยันว่าทุกบาททุกสตางค์ครั้งนี้เนี่ยถึงบัญชีของพี่น้องโดยตรงครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ